ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องตามดูงัวเด้อครับเด้อครับพี่น้องหุ้นส่วน แฟนๆทั้งหลายครับก็ทำคลิปต่อเนื่องจากที่เคยทำมานะครับเรื่อง นะครับงัวคลอดลูกนะครับแม่น้ำเพชรนะครับ อ่าตอนนั้นผมว่ามันคลอดมันสิคลอดวันที่สิบสี่นะครับเนาะขอโทษขออภัยหลายครับ ส่วนมันอันดูในใบผิดครับพอเพิ่นดูในใบผิดนะครับมันสิคลอดยี่สิบสี่ครับกำหนดคลอดในใบครับในใบที่เขาเขียนไว้นะครับ ที่เขาเขียนไว้วันที่ยี่สิบสี่ครับที่นี่มันเลยนะครับงัวเลยกำหนดเวลาคลอดนะครับ มาคลอดมื้อวันที่ยี่สิบเก้าครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้ามื้อเนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้ามื้อครับ ผลปรากฏว่าครับเลยมาห้ามื้อครับเป็นโตโตผู้ครับบักทึกครับนี่ ใหญ่ครับผม ลูกชายซุปเปอร์เอ็กซ์ครับมาดูไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อลูกชายซุปเปอร์เอ็กซ์ครับผม อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อเบิ่งนำกันนะครับ นี่ก็คลอดได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับผม หนึ่งชั่วโมง นะครับ ได้ลูกชายครับแม่เขานี่คือสิคลอดยากอยู่ครับลูกมันตัวใหญ่ครับเบ่งยาก ก็ทำเองครับอยู่คนเดียว เฮ็ดคนเดียวครับพ่อเพิ่นก็ บ่กล้าเบิ่งเพิ่นก็เอาใจช่วยครับ ก็คิดว่ามันสิ คือมันคลอดยากแน่นอนครับนี่เพราะมันตัวมันใหญ่ครับลูกชายครับตัวใหญ่ ผมก็อู้ลุ้นจนครับพอหัวออกมาก็ฟ้าวเข้าไปซอยดึงเขาออกมานะครับให้หัวเขาออกมานำก่อนเด้อครับเด้ออันนี้คือคลอดปกติครับแต่ว่ามันคลอดยากเพราะว่าโตมันใหญ่ลูกชายโตใหญ่ครับ นะครับลูกโตใหญ่ นะครับ ก็ตอนนั้นก็คิดหยังบ่ถูกครับได้แต่ภาวนาว่าให้เฮ็ดหยังก็อย่าให้แม่เขาตายก็พอครับก็ หัวพ้นออกมาเราก็รีบดึงขาเขาออกมาครับดึงออกมาแล้ว ก็ยังอยู่ครึ่งโตเราก็รอ รอให้แม่เบ่งอีกรอบหนึ่งเราก็ค่อยดึงออกมาครับก็ ผลสำเร็จก็ออกมาก็เลย บ่รู้จักสิเฮ็ดหยังครับ บ่รู้สิเฮ็ดหยังก็เลยอั่น เอาผ้าครับผ้าเช็ด นะครับที่เตรียมไว้ผ้าเช็ดเช็ดจมูกเช็ดปากเนาะ ประสบการณ์ครับประสบการณ์อีหลีครับเช็ดจมูกเช็ดปากนะครับ แล้วก็ พอเช็ดไปแล้วน้ำมันก็ติดหลายก็เลยถอดเสื้อเจ้าของครับเช็ด <laughs> ถอดเสื้อเจ้าของเช็ดครับ เฮ็ดหยังก็บ่ถืกอีกก็เลยเอาฟางนี่ครับเพราะว่าเสื้อเจ้าของมันก็เปียก น้ำคร่ำน้ำหยังหลายนะครับเพราะว่าก็ได้นำ อันเสื้อมาเช็ดก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดอีกเอาฟาเอาฟางครับฟางมาเช็ดต่อครับหลังจากนั้นแม่มันลุกได้ครับแม่มันก็สินอนค้างอยู่ครับเด้อครับแม่มันก็สินอนค้างก่อนผมนึกว่าแม่มันสิบ่รอดแหมครับ ตกใจคือกันครับนึกว่าแม่มันสิบ่รอดครับ มันนอนมันนอน ภาวนาให้แม่มันเป็นหยังก็พอครับลูกอะมันออกมาแล้วมันก็บ่ตายดอกครับนะ ภาวนามันอึ๊บโอ้ยเดี๋ยวผมหลอดเข้าไปก่อนครับชืบอึ๊บ อึ๊บเอา หามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ครับเอ้ย ก็ออกมาลูกโตใหญ่ครับสูงครับมันก้มกินนมยากครับสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็ พิมพ์บอกผมข้างล่างคลิปแหน่เด้อครับเด้อนะครับผู้ใดมีประสบการณ์หลายนะครับผมก็ เพิ่งเลี้ยงงัวมานะครับได้สิเข้าปีหนึ่งแล้วครับปีปีหนึ่งครับก็ทั้งเลี้ยงงัวแล้วก็ทำช่อง YouTube นะครับ ทำช่อง YouTube ประกอบด้วยศึกษาวัวไปด้วยนะครับอันไหนเก็บเกี่ยวกับชีวิตจริงนะครับประสบการณ์จริงก็ นำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังจังซี่นะครับนะ ก็ จังหวะนั้นก็คือ ดึงลูกออกมาแล้วแม่เขาก็สินอนแม่ สินอนตั้งประมาณสัก สองนาทีครับผมเป็นหยังน้อผมก็ภาวนาให้ลุกพอลุกขึ้นมาแล้วโอ้ดีใจครับ ลุกขึ้นมาแล้วผมนึกว่าแม่มันสิหวงลูกครับ บ่หวงครับให้เราจับเราบายลูกให้เราเช็ดลูกโอ้ผม ก็ถือว่า ดีครับโชคดีครับโชคดีแม่เขาบ่ได้หวงครับ ทีนี้ก็ พอคลอดออกมาแล้วนี่ลูกก็สิลุกยากครับลุกยากเนาะ ผู้ใดเคยสังเกตลูกสิลุกยากครับก็ต้องรอเวลาครับผมจับเวลาอยู่มันก็เป็นบางโตเนาะอันนี้มันสิอยู่ประมาณสัก สามสิบนาทีครับลูกถึงสิลุกเดินได้นะครับเดินแบบอ่อนๆดองแดงดองแดงครับผม ผู้ใด นะครับ เป็นนักเลี้ยงงัวนะครับแม่ปลอดภัยลูกปลอดภัยก็ดีใจแล้วครับนะ นมก็ตึงครับ ตั้งเต้าดีครับผมแต่ลูกกิน นมบ่ได้ครับมันสูงครับเฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ บอกผมได้เด้อครับเด้อ อ่ะมื้อนี้บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องเด้ครับบ่ได้ใส่ไมค์ ใส่โทรศัพท์ก็สิสั่นๆแหน่นะครับ แม่เขาก็สภาพนี้ครับ สภาพนี่ครับนี่ดูครับคลอดมาแล้วมันมันเป็นจังไดมันยังอ้วนคือมีตอนมีลูกบ่คือจังไดก็ประมาณนี้แหละครับนี่อ่ะนะครับเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยถ่ายคลิปทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องตอนนั้นว่ากำหนดคลอดวันที่สิบสี่ว่าซานวันที่สิบสี่ สิบสี่ใดเนาะบาทนี้เนาะสิบสี่ไหนไม่ใช่สิบสี่ครับเป็นยี่สิบสี่พฤษภาโอ้ยเออยี่สิบสี่พฤษภาคมครับยี่สิบสี่พอเลยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็นอนเฝ้าทั้งคืนครับโอ้อดหลับอดนอนยี่สิบห้าก็เฝ้าทั้งคืนบ่นี่ยี่สิบหกก็เลยบ่เฝ้าครับยี่สิบเจ็ดบ่เฝ้ายี่สิบแปดบ่เฝ้าอาศัยดูเอาเช้าครับอ่ามีสิบเก้านี่แหละครับตอนเที่ยงมาครับเริ่มเห็นอาการครับวนกระวายนะครับงัวสิคลอดนะครับอาการสิกระวนกระวายนะครับกระวนกระวายแต่กินยานะครับกระวนกระวายแต่เดินกินยานี่คือเริ่มกินกระวนกระวายไปนั่นนะครับอาการของงัวแล้วเรานำคำก็เริ่มนะครับสีออกพอนำคำออกปุ๊บเขาก็เบ่งนำคำไหลโผล่ลงมาลูกก็สิตามออกทีละนิดทีละนิดนะครับเด้อนี่แหละครับลูกชายซุปเปอร์X ครับอู้สีบ่ค่อยเข้มปานใดเด้อพี่น้องชืบเอ๊มาดูต่ำๆหน่อยมาดูลูกชายเขาหน่อยจี๊ดนี่ครับพยายามสิกินนมแม่ครับแม่ก็บ่ได้หวงนมนะครับแม่ก็ยืนให้กินแต่ว่าเขากินบ่ได้ผู้ใดมีวิธีแนะนำให้ผมเฮ็ดจังใดก็บอกได้เด้อครับเด้อผมบ่ฮู้จักเฮ็ดปานใดเด้อครับเด้อแม่เขาก็บ่ได้หวงนมนะครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปใกล้ๆจื้อดูไล่นี่ครับชึบมืดๆแน่ไล่นี่ลูกชายซุปเปอร์X ครับอืมผมก็ดูบ่เป็นดอกครับเพจมันเป็นจังใดตอนแรกดูบ่เป็นอีหลีครับที่นี่ก็เฝ้ามันเบิ่งมันแง่งเบิ่งโอ้เห็นน่ะสิไข่หำแล้วก็อันนั้นเนาะอวัยวะเพศเขาเพศชายเนาะตัวผู้ก็แม่นมั่นใจเลยบักบักเถิกเลยครับได้บักเถิกมาหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเกาะติดตัวใหม่ครับก็คือน้องนับตังที่อยู่คอกข้างๆนี่เลยครับเป็นวัวเลือดร้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับขอโทษขออภัยหลายครับที่ทำคลิปไปตอนนั้นนะครับกำหนดคลอดเบิ่งผิดครับเบิ่งผิดคิดว่าสิเป็นมื้อสิบสี่พฤษภาแต่พอเพิ่นผมก็เบิ่งให้พ่อไม่เขาเขียนเลขที่เลขยี่สิบสี่ครับเลขยี่สิบสี่อ่ ที่นี่ก็เลยว่ายี่สิบสี่ก็แท้เฝ้าบ่ออกครับ ก็เลยมาถึงยี่สิบเก้ามื้อนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โชคดีครับบ่ได้ออกกลางคืน <laughs> ถ้าออกกลางคืนก็สิยากแน่ครับเพราะว่าก็ยังว่าแหละครับอยู่สองคนก็พอพอเพิ่นก็ซอยได้บ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าบ่หาญเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเป็นคนขี้ตกใจครับแต่เพิ่นเลี้ยงให้ดีดีครับงัวผมก็เลยชิงมาจัดการเป็นหมอออกทำคลอดให้มื้อนี้นะครับเดี๋ยวนะครับมื้อหลังสิถ่ายให้เบิ่งพัฒนาการของลูกเขานะครับน้องงัวลูกงัวก็ออกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็บ่มีประสบการณ์ครับถ้าเบิ่งมันสิตกตอนใดน้องงัวนะครับอีนมครับนมน้องงัวมันสิออกตอนใดจับเวลาอ๋อประมาณสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงครับสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงออกเลยครับพอออกตกตุ๊บผมก็บ่ได้คิดว่าจะต้องรีบไปเฝ้าไปเอาที่นี่เห็นแม่มันสิไปกินมาซั่นโอ้ยรีบหากะละมังครับไปใส่เอามันก็ตามกะละมังผมซั่นเด้ครับอ่าจังใดก็ฝากพี่น้องแล้วก็หุ้นส่วนช่องตามดูงัวนะครับอยากให้ผมทำคลิปหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับอิหยังนะครับหรือเกี่ยวกับความรู้ด้านใดก็คอมเมนต์ข้างล่างให้ผมได้ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องตามดูวัวของผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าสิตั้งชื่ออิหยังก็เดี๋ยวสิคิดกันครับแม่น้ำเพชรคลอดลูกแล้วครับลูกซุปเปอร์X ครับลูกชายนะครับคลอดวันที่ยี่สิบเก้าอ้าวโอเคอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ